สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ พิมพ์หูขีดวงเดือนหลังเลขห้านะครับ ที่มาของบล็อกนะครับ เป็นตรงนี้นะ นี่ครับ หูขีดนะ วงเดือนตรงนี้นะครับ นี่ครับ คร่าวๆหน้าเหรียญดูบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ บริเวณคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ จะมีเส้นสาดนะครับ นี่ เส้นสาดออกนะครับ เกิดจากแรงปั๊มนะครับของเครื่องจักรครับ หูกลมๆนะ ทรงหูจะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ สังเกตบริเวณด้านซ้ายของหูเหรียญนะครับ ด้านขวานะ โค้งประมาณนี้นะครับ จะจำหน้าหลวงพ่อนะ บริเวณวงเดือนนะครับ ลองเอียงดูในมิติอื่นๆนะครับ จะคมๆนะ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะดูพิจารณาประมาณนี้นะ พลิกไปดูด้านหลังเหรียญนะครับพลิกมาด้านหลังทรงหูจะขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่ ขวามือเราจะขึ้นตรงขึ้นมาครับ ไปด้านซ้ายจะเว้านะครับ ลักษณะนี้นะ เจาะต้องเป็นธรรมชาตินะครับ อาจจะมีรอยตะไบเก็บงานตรงขี้ปิ้นบ้างนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะดูกระแสการปั๊มไหลๆนะครับ บริเวณเหนือคำว่าพ่อทวดนะครับ นี่ แล้วก็จุดสำคัญนะครับ ให้ดูบริเวณด้านในกระหนกนะ จะมีเส้นสาดคมๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ให้เอียงดูในหลายๆมิตินะ นี่นี่จะเห็นเส้นสาดอยู่นะครับ นี่ และจุดสำคัญนะครับ ด้านหลังนะ ให้สังเกตที่บริเวณคลิปปิ้นบริเวณนี้นะครับ ตรงปลายดินสอผมชี้นะ นี่ครับ มีมากมีน้อยควรจะมีนะครับ ในพิมพ์หูขีดวงเดือนนะครับ ดูปิ้นๆให้เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับ บางองค์อาจจะมีการตะไบเก็บงานนะครับ เหมือนบริเวณนี้นะ นี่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 ครับ บริเวณนี้นะ จะมีรอยตะไบเก็บงานนะครับ ลักษณะนี้นะ บางองค์อาจจะเกิดที่คีบปิ้นด้านขวาด้านซ้ายนะครับ แล้วแต่องค์นะครับ เป็นการเก็บงานของช่างนะ นี่นี่นี่ครับ ตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็ด้านหลังเลขห้านะ ตามชื่อพิมพ์เลยนะครับ นี่ ที่เขาเรียกกันนะ นี่ ใต้สถูปจะมีเลขห้านะครับ พระเหรียญนะครับ ดูหน้าดูหลังพิมพ์ใช่แล้วก็ควรจะมาจบที่ตัวตัดนะครับ เป็นจุดสุดท้ายนะ จุดสำคัญด้วยนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ พลิกมาด้านขวามือเรานะ นี่บริเวณนี้นะครับ ที่กล้องโฟกัสอยู่นะ นี่นะครับ เป็นจุดพิจารณาเก๊แท้ของพระพิมพ์นี้ได้เลยนะครับ ดูรอยตัดนะครับ เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับ รอยตัดเก่าถึงยุคนะครับ เป็นบ้างๆฟันห่างๆประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ด้านซ้ายมือเหรียญนะครับ จะประมาณนี้นะ นี่ฉีกขาดเป็นธรรมชาตินะครับ ฟันห่างๆประมาณนี้นะครับ นี่ช่วยพิจารณาเก๊แท้ได้ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญพุทธซ้อนนะครับ หูขีดวงเดือนนะ ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาชมกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ แอท ไซน์ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดนะครับ พระยอดนิยมนะครับ อันนี้ก็รับเช่าหลายๆสภาพนะ ลองส่งภาพมาชมกันได้นะครับ ทางไลน์นะ แอท ไซน์ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ มีตัวแอดด้านหน้านะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ